เอาโอเคสวัสดีมทุกคนน้องสาบคลิปนี้ทุกคนกับมัดลินกับอาผู้สาวผู้ดีทุกคนแต่ว่าบูหูเลยว่าอาเป็น เพื่อนในเกมก็ตอนใดทุกคนเนาะหูเจ้าว่าเขามาล็อกเุยล็อกอินเขามาในเกมเนี่ยก็คือเห็นเราส่วนมากทุกคนเนาก็บบอลลล่ทุกคนหับไปเลยทุกคนโอ้โหนะหักตงมูตมีแห้งทุกคนนักสรับผู้นี้ทุกคนเนาะก็ต้องมาเบินกันทุกคนเนาะว่าเฮาสิอ่าสามารถแบกเราได้หรือบ่หรือว่าเราสิแบกเฮาได้ทุกคนหรือว่าเฮาสิถึกแบกหรือสิเุยหรือเฮาสิแบกเราทุกคนเนาะก็ต้องมาเบินแล้วก็รอติดตามในกันทุกคนสราสลับเกมนี้เอ้ามาเบินในการทุกคนเนาะ และกักดมาสองคนคือเก่าทุกคนเนาะเผืเ่อนเราก่บ,บูมี่ทุกคนมีแต่เราส่วนเ,าเขาปุบแล้วเขาแก่โอเคเขาไปเลยทุกคนแต่ว่าเขาต้องมาเบอร์นการทุกคนตัอ้งอยู่ในแรงอ่าเทียบซ่งข้ามเลยทุกคนเนาะเอาตอนนี้จะเขามาแบดฮิโลก่อนเหลือตำแนหน่งลินก่อนแต่ว่าเขาจะมาลินในอ่าการฟาร์มนะทุกคนน่าสลับเบนหนึ่งในเกมนี้ทุกคนต้องมาเบิร์ในการทุกคนเอว่าเบนหนึ่งสิฟาร์มเกิดหรือบอ่อทุกคน อาแต่ว่าก่อนอื <t> ่นทุกคนเนะก่อนจะถึงแบนฮิโร่ทุกคนเนาะเขาต้องอ่าลองเอายินขึ้นก่อนทุกคนเนาะเอายินขึ้นทาก่อนเดี๋ยวสิโดนแบนก่อนทุกคนเพราะว่าอ่าบูเดมีโอกาสได้ลินยินจักเทธอเลยทุกคนอยู่ในแรงนี่แต่โดนมาแล้วทุกคนบูเดลินจักเทธอเลยแล้วก็บบูเดออัดคลิปใหมาทุกคนเบิ้งเลยสำหรับยินเอาเอาเป็นว่าเกมนี้น่าจะาบูเดถึงแบนทุกคนเนาะสำหรับยินนี่ทุกคนเนาะอ่าเพราะว่าแต่ก่อนกับพญายามสิลินยินทุยแต่ก่อนกับพญายามสิลินยินอยู่ในอ่าคลาสสิก ทุยโมเมแต่ก่อนกับสิพญ่ามลินลินลินทุยอืมบอกมาถือกว่าแต่ก่อนกับว่าสีพญ่ามลินยินอยู่ในอ่าแหลงนี่แหละแต่ว่าเขามาอ่าพญยามที่ว่าจะจับทุกขังเลยแต่ว่ากถือแบนทุกครังเลยเพราะว่าเอฟซีขอมานะว่าอยากให้ลินยินอ่าก็เลย อ่าไปหลินอยู่ในคลาสซิกในอีพีคนกรนะทุกคนกันนาจะเห็นปแล้่ทุกคนสำหรับอีพีคนกรที่ว่าเขาจับยินลงไปหลินอยู่ในคลาสซิก,กน,นะเอาถือว่าเกมนี้ทุกคนก็มีโอกาสจับยินลงไปอยู่ในอ่าแรงน,นะทุกคนเนาะเอาถือว่าเกมนี้จัดไปอยู่ในแรงเลย ต้องมาเบอร์่นการทุกคนแต่ว่าทีมเฮามียินมีอ่าเลนลี่แลยก็ยูโดล่าทุกคนนั่นแหละก็ซับฟอร์ดอ่ายอราฟาเอลก่บเออถ้าอ่านบวกพิษแล้วก็มีอันฝาแต่ว่าภายห้องขามีจูเลียนทุกคนสร้างเออจอนซันอากาศแล้วก็ไลลาทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าบ่ได้ธรรมดาเลยทุกคนนั้นมันเกย์ตึงๆขนาดเลยก็ต้องมาเบอร์่นการทุกคนนับมาเกมนี้สิเป็นเจไดทุกคนเัาเบนน้องหนึ่งสีฟ้ามเกิดหรือบอทุกคนเนาะหรือว่าสิรินยินอ่าเกิดหรือบออันนี้ก็ต้องรอที่ตามทุกคนว่าสิแบกปุซซ่าเาะอ่า เอาประองคิดยังไรที่เขาละคิดซะว่าเกมนี้มีผู้สาวต้องกากบ่ไดายนะต้องกากบ่ไดายถึงสิแพ้ก็ต้องโหดไปก่อนเอ๋อเขามาเขาก็จะมาฟาร์มกันต่อเลยที่เขาเนาะมาฟาร์มเป็นบาบวงก่อนเลยที่จริงแล้วไปธนัดฟาร์มตัวได้ก่อนกระได้ที่เขาเนาะแล้วเขากับฟาร์มตัวได้ก่อนกระได้กันแต่ที่จริงแล้วนี่เขาจะมาฟาร์มบอลที่ว่าเตาน้ำนะ อืมเกินว่าเตาบ่วเหนือหน้าจะเป็นเตาละเตาหนามเตาหน่อยนะเบื้องไรเตาหน่อยเกิดท่านจงไปฟ้ามันนันก่อนั่งจะนั่นเฮาฟาร์มอาชีพแล้วก็บั๊บเดียวปุ๊บแล้วเฮาจึงจะไปเอาเตาหนามานะตอนนี้เตาหนามาระเกิดแล้ววังวาสบุมีตัวมาเอาก่อนเฮาทุกคนเอาเดี๋ยวขอฟังไปก่อนแป๊บหนึ่งจังวานี่วาสินี้ไปแล้วทุกคนน้องยันโบแตกเลยกลับมาคือแต่สุดตาแล้วก็แตกวาสิกลับมาเอาเตาหนามหน่อยตัวนี้ทุกคนสุดตาแล้วก็โดนเอาไปก่อนทุกคนแต่กระบอกเป็นยันทุกคนน้องตรงต อ่าได้คือกันเงินนะนะได้ชิมหกเลียญอ่าจะคิดว่าเขาได้ไปเลยแต่บุตรองมาตีเออตองตีเลยแล้วทุกคนเนาะได้คือกันทุกคนเนาะถึงสิบโบรายแต่ก็ไดถนะเอาเดี๋ยวก็ฟาร์มเลยด้เวลซีก่อนทุกคนจริงจริงจะเอากระปั้นยิ้นไปตบปัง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 อืมตัองมาบนในการทุกคนเนาะแต่ว่าดาเมจดเขาของยินเนี่ยโอ้โหบุหรีธรรมดาเลยอ่าสลับในการฟาร์มเนาะดาเมจดเขานี่ฟาร์มมันจะแห้งอ่าเหมาะสมในการฟาร์มเนี่ยให้ฟาร์มตัวเดียวสลับยินแต่ว่ามมมมมีีีตัััววสยฟฟาาารร์์นนนน่่ดเเจจะบแห้้งอออ ต้องกับบุคอยเข้าใจไปในยทุกคนตะว่ามมันเหมาะกับการฟาร์มตัวเดียวเลยทุกคนสำหรับยินนี่นะฮ่าบุรุษจำเป็นจะต้องมีตัวมาซวยฟาร์มกระดามันฟาร์มใบอยู่แล้วเอ้าหลังจากนั้นเลเวลซีเดีทุกคนเนี่ยมันจัดสร้างเออเลยทุกคนเนาะวางว่าสร้างเออจะเป็นผู้ขอหายสำหรับคิวแหลกของเฮาจังวานี่มาได้สร้างเออไปให้กดอันตีก่อนเลยจังวานีคิวสองเข้ไปถูกป,ป้องปัวป้องโอ้โหโบแต่ทุกคนแต่ว่าจังวานี่สีเหลืองดูโบสร้างเออจังวานี่กับปันเนี้ยเขาไปมาที่สองไปไปอยู่บ้านหนึ่งสุดท้ายแล้วก็เรรียยบ้อไปทุกคน โอ้โหเกือบโบได้คิวนะทุั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เก็บคิวแล้วไปก็เป็นสร้างเออที่ว่าอ่าปันเท้าชีวิตตุ่าที่ว่ามาอยังเขาเอิ่นมาถวายชีวิตหรือว่าสร้างเวอร์ชีวิตในยินคิวแหลกนะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาฟังกันต่อเทุกคนกีบเริวเก็บเงินเก็บคำก่อนเดทุกคนเนาะเดี๋ยวไปจัดกันต่อเลยแต่ว่าทั้งเล่นเคร่งนี้ก็โอ้โหไล่ล่าไล่ล่าโดนทั้งอาทั้งยิงเฮาเลยกัะโดน อ่าซับพอร์ตเราเฟี้ยวทุกคนเนาะงมากดไลลาจังวานี่จอนซันบอกเฮ้ยเดียบลอยไปเลยทุกคนเนาะเล่นลีเก็บไปดได้น่เดี่วเล่นดีมีอันตีหรือเปล่าเออน่าจะมีอันตีแหละทุกคนตะกี้นี่จึงเก็บได้ทุกคนอ๋อจังวานี่มั่นแน่นอนเลยทุกคนจังวานี่มาดักอยู่นี่แต่วา่าซังเออมาพอดีเลยจังวานี่คนกดอันตีเข้าไปโอ้โหซังเออน่าจะตกใจร้ายเติบตะกีนหรือคนเนาอ โอ้โหวิ่งกันมาแบบง,งงๆอยู่นะแต่พระเอิญว่าโดนกระปั้นเข้าไปที่หนึ่งหลังจากโกดอันตีเข้าไปเดือบ้อยเอ้แต่ว่าจอนซันมาจังหวะนี้ใจเย็นใจเย็นถอยก่อนอ่าจังหวะนี้จังหวะนี้ไรๆยู่เลีนก็เดียวจอนซันบบหูว่ารับรถไปเส่แล้วโอ้โหจอนซันอยู่เลีนลุมจังหวะนี้ จังหวะนี้จอนสัดนหนาจะขึ้นมาบพทันอยู่แล้วทุกคนในเดียวจัดกันเลยได้ล่วมีตัวเดียวนี่จังหวะนี้จูเลียนก็มาอีกเดียวจัดกันไปก่อนเดี่ยวบลอยทุกคนแต่ว่าจังหวะนี้ว่าสิออกไปโดนจูเลียนใส่คงจักก็ไหวทุกคนเดี่ยวบลอยไปเลยทุกคนโอ้โหทุกคนเอ้ะมันจะเกิอดเลยนะดีนะจูเลียนเองก็แมงโคตรแทงเลยโอ้โหบอลแลยวมาแมงโคตรแทงดีทุกคนสลับจูเลียนไปทุกคน เอ้าวหรับตะกอท e ีมตอนนี้กัทีมเฮายังนำอยู่ทุกคนเนาะแปดคิวอ่าแปดต่อสี่ทุกคนแต่ว่าทางอ่าสกิลเฮาเองถุยแต่ว่าทางคิวเฮาเองนี่กอเฮ้ยแต่ว่าไปทางจูเลียนเก็บไปอีกทุกคนโอ้โหมันอยากเกิดอะไรแม่งโคตรแห้งเลยทุกคนส่ะสลับจูเลียนเอ้าบอเป็นยังทุกคนเดียวเฮาเอากระปั้นยิ้นนี i i. ่ไปตบหูมันทุกคนเนาะแต่ต้องรักีตาร์ไปก่อนตอนนี้ขอฟาบเก็บเพียงก่อนทุกคนนะจะว่าต้องยอมรับทุกคนว่าอ่าจูเลียนนี่แห้งอะไรทุกคนอ่ะสลับเกมนีทุกคนเนาะตึงตึงนี่นะ โอ้โหเก็บไปอีกทุกคนนาะเก็บไปอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้เครืองเขากำลังออกซินเดียวเองเดียวมาดากักนี่เดียวดักนักเวทมันจังว่านี่ซะเออจะไปจังว่านี่กดันตีโอโหโบอดายทุกคนอ่าโดนดันออกมาก,ก่อนเนยเขานะตะกี้นี่ครับสันเดียบลอยแน่นอนทุกคนเฮ้ยแต่ว่าว่าจะมาเอาบัฟแต่ว่าโดานทางอื่น่าจะเป็นทั้งเออแน่นอนที่ว่ามาเอาบัฟเฮาจังว่านี่บอดายแล้วต้องเอากระปันไปตบหูมันแยงแน่นอนจังว่านี่ จังหวันี้มากกับได้การเลยจังหวันี้โกดันตีก็ไปกับปันยัดก็ไปปองปองปองเดียบลอยทุกคนโอโ้โหถือว่าโทษทานที่ว่ามาเอาบาเปเอาทุกคนเสร็จแล้วสร้างเออเอาเดี๋ยวไปเอาบาปหมวกมันต่อทุกคนนะวังวายยังยังอยู่บาปหมวกจังหวัดยังอยู่เออจัดไปหนาจะบ่มีตัวมาดอ,อกเพราะว่าจุเลียนกับไปอยู่เล่นเถิงอยู่ตะกี้นี่หานาจะไปตีเต่าทุกคนแต่ว่าห้องผมได้เอาเต่าจากเื่อเลยมีแต่จุเลียนเอาเต่าไปโอ้โหเนี่ยอ่ะบ่เป็นยังนะทุกคนนะบ่เป็นยังบ่เป็นยังกับจัวัด อ่าซูซี่ก็จเจอยวทุกคนนะสำหรับเกมนี้สกอร์เ้าก็ยังนำอยู่อ้าขะตองรอติดตามเบิ่งแต่ว่าจงาังหวัดยูโดลาเก็บอากาศไปจังหวะนี้จอนซันมาเดี๋ยวขอฟาร์มขีดก่อนเลยบอจักบาดจังหวะนี้จอนซันโอ้โหแต่ว่าซรงเออเปิดดันตีเข้ามาแบบประแมงโคตรแหงเลยจังหวะนี้จอนซันจปปะไปใส่จอนซันจะไปใส่จังหวะนี้เก็บไปได้หรือบอเก็บไปได้หรือบอกดอันตีเขามาลาดเลยจังหวะนี้เบียบลอยไปทุกคนโอ้โหเกือบทุกคนเนาะอ่าเกือบลาดโบ๊ทันเรียกว่าเกือบหลอดไป อาว่าสิเก็บสร้างเออได้ตะกี้นี่อ่าในใจเฮาว่าจะเก็บสร้างเออแต่ว่าบ่ได้ทุกคนเอาเป็นแทงมันแทนก็ได้แต่ว่าจูเลียนจังหวะนี้เอาปอมเฮาลงอีกทุกคนโอ้ยเนาะคลิปเฮานี่ก็บ่ตี้ปอมเลยทีิเฮานี่เอาฟานี่ก็เพราะว่าเอาปอมข้างเขาลงก็เลยซะเออก็ยังบ่เอาลงอยู่ขนาดบ่มีตัวไปอยู่เลีนเราได้หาสําหรับอ่าเอาฟานี่เอาหลังจะดันกับมังเคลียร์คลิปเลนกลางก่อนแต่ว่าออาฟาเคลียร์คลิปแล้วก็เล่นคือมาเทิงอีกโอ้จังแนวใดดอกเออ ปกติแล้วปตีติหางกระแตกแล้วนะสำหรับปอมเล่นนะนะแต่ว่าโบตีเซยเดียวพิมบอกแล้วก่อน <c oughs> โอ้ยบูมีไปชซนนะบอกให้ตีติปอมบูมีเพตีเลยโอ้แท่นทีว่าเสียปอมตอนนั้นลงนะแต่ว่ากอแเรนป้าแบบหนาตาเซยยยเอาเดียวมาตีเองก็ได้แต่ว่าทั้งจุเลียนเนี่ระเาบาดง่ายเลยกับคนเห่าโดยเนาะเนาะสำหรับคนเป็นคนหนึ่งนอนตายไปหมดเลยเดียวเขอเอาปอมนี้ลงได้หรือบอ ไดร์ลบอบ,บ,า,บางว่าสมบูมีตัวมาจังหวะนี้ไดร์ลบอเอ้ยจังวัดสร้างเออเขามาจังหวะนี้กดตีเข้าไปบอได้จังหวะนี้กดเข้าไปเธอที่สองบอหลอดแน่น,นอนทุกคนโอ้โหหว,วานเจี๊ยบเลยโอ้โหมันอยากเกลือเลยทุกคนหวานเป็นหวานเลยทุกคนมาปั้นหยวอกอ่อนนี่ห <c> ล <oughs> ังจากนั้นก็มาเอาบาปมันตอ่อแต่ว่าจูเลียนเขามาจังหวะนี้จูเลียนเนี่บอหลอดแม่งโกนแหงทุกคนหวานเจี๊ยบเลยจังหวะนี้สิรอิลบอจอนสันมาจังหวะนี้โอ้โหเกือบไปแล้วทุกคนแต่ว่าหลอดออกมาจังหวะนี้สุดท้ายเลยจูเเเลียนขาามก็บ แม่งโค้งแหงเลยโคจูเลียนโอ้วยากษ์ิวาเลยทุกคนเนาะอ่ะาเพระาะว่าจูเลียนกระเวิล11แล้วตอนนี้โอห้แห้งเป็นแหงเลยแต่ว่าทางไลล่านี่เดียวเกิดขึ้นมาแล้วจังหวะนี้เขาจะมาเก็บไลล่าได้หรือบอลจหวะนี้เก็บด้วยชิบุแสนตีหรือว่าตูไปมัดหนึ่งจังหวะนี้ขออีกมัดหนึ่งในลหรือลเขออยู่มัดหนึ่งหรือบอออ่อเหียบลอยไปทุกคนโอ้โหเกือบไปทุกคนเนาะอ่าวาชิบุไดโกดอันตีนะเกือบไปมาจังหวะนี้มีตัวมาหรือบ่ล แนวใดจะว่านี่สร้างเอ,อืออุซาแลนมสสาใส่ทางเอือแต่ว่าสร้างเอือหนาจะขึ้นไปกับจรสันทุกคนเอาปล่อยให้เราไปก่อนอ่าเดียวจัดเอาไม้ทุกคนสำหรับสร้างเออนี่บอกเลยว่าวานเจี๊ยบแน่นอนทุกคนเนาะตัวบางๆบางๆนี่ยินเก็บเหลียบแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เขาได้เจ็ดคิวไปเลยทุกคนเจ็ดคิวใต้ซองแต่ว่ายังบ่ทันได้่วยจักคิวเลยทุกคนสำหรับหาบ,บมีส่วนห่วมเดี๋วยทิมขาจากตัวเลยเดียวมาดักอยู่นี่ จังวนันจูเลียนนนาจะตีหลอดด้วย่ตีเตาเออจุเลียนตีเตาแต่ว่าเขามาจังวานิโคตันตีใส่เลยกคนสลับร้างเออจังวันี่โอ้โหวานเจี๊ยบเลยเอาวาจะได้จูเลียนจูเลียนว่าจะได้จูเลียนจูเลียนหือแหงต่อแหงเจอกันแต่ว่าจอนซันนี่ก็แมงใส่ไฟโคมมันยื่นตาเขาก็แมงเกือบแตกเลยโอ้โหบริธรรมดาอะไรเธอคนอ๋เอาจังวันไลลาไลลาเซคิอคิดลงมานีรือบอเดียวมาดักกินก่อน โอ้โหนาจะบุลุงมาทุกคนนาสลับไลล่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วจะเย็นจะเย็นเลยล่โอ้โหบุหมีอันตีซื้อนะแต่มีอันตีเนี่ยนาจะเรียบ้อยเดียวมาดักย่นีกอนอ่าปล่อยคลิปอ่าลงมาอีกหรือว่าเราชินแดนลงมาเอาปอมเขาอยู่ดีหรือบอ อ้าเวเจ้าว่าเห็นลายล่าเลยเทุกคนเนาะหนาจะาล่ลงมาเลยแหละหรือวันนี้ไปทางอื่นเนะลยหรือโบเ,อเดี๋ยวเกียร์ขี่ก่อนแต่ว่าเลนกลางจังหวะนี้โอ้โหพายกองขาเป็นตีเลยทีมเฮาเดี่ยวลอยไปเลยหนึ่งตัวสิโดนตุย้ยไปอีกตัวจังหวะนี้เดียวเลนเขามาทะลังเก็บนักยิงมันนะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวมาเก็บตัวบางๆมันก่อนจังหวะนี้ขอหลวงเลยยิงหรือโบแร่ละตูไปมัดหนึ่งเกือบแตกไปเลยทุกคนจังหวะนี้โคตรตันตีเข้าไปโอ้โหบโบได้ใส่สกิลเลยทุกคนสัตว์ไปทาาางงจูเลียยยยนนแตต่่่วืิอุ้ ที่วายืนตียือนอ๋แบบพี่ฟีเลยสุด้ายล็เรียน้อยแต่วาจังหวะนี้เขามาโอ้โหอยู่ในอปอมกวบเรือเลยทุกคนสำหรับจุเลียนบอเลยว่าแห้งเป็นแห้งเลยโอ้โหเดียบร้อยเลยทุกคนาจังหวะนี้ทีมที่จบได้หรือบออ่าสำหรับทีมไปคนกางแต่วันน่าจะจบะได้ทุกคนเพราะว่าทีมเฮาจะอ่านั่นจะเกิดมาท่านมดอ่าเดี๋ยวมาออกกันเบดก่อนทุกคนนะจุเลียนมันแห้งเกินดีทุกคนนะมันจะเกินดีนะเดี๋ยวมาออกก็กันเบดซะก่อนพอหายมันลดดาเมจอ่าของจุเลียนลงจากหน่อยนะเองเอ้า ต่มาเปินในการทุกคนนักเกมนี้จะไปจีด้ทุกคนนะทีมเฮาสิพิกไดหรือบ,บอทุกคนอ่าหรือว่าสิตอ้องอ่าถือตุ้ยบนนี้เลยบอแต่ว่าจังหวะนี้จอนสันกับส,สตาร์ทเ่องเข้ามาแล้วไพยย่โบราณใต้จะออกไปนอกได้สิบอกให้ <c oughs> อ่ยาไพ่โบราณใต้จะออกไปนอกเอา้าต่อมาเบิร์นด้วยคนเนาะจังหวะนี้ทีมสิจบได้หรือบ,บอสลับทีมปลายคนที่สามทุกคนแต่ว่าไลายลายจีเทิงทุกคนไลายลายจีเทิงเดียวเลนคือไปหาไลายลาก่อนไลายลาจังหวะนี้ จังหวะนี่ไลลาสิไปใสล่ลอดจังหวะนี่โอ้โหฟิกเกอร์ไปอีกจังว่าบอลหลอดแน่นอนทุกคนสลับไปล่าซิงเขาไปจังหวัดนี่วานเจี๊ยบทุกคนโอ้โหบอลเลยว่าบานจังหวัดจังวัดจอนสันมาจังหวะนี่โอ้โหเกือบไปแล้วทุกคนดีแต่ลีกท่านทุกคนดีแต่ลีกท่านเอาถือว่ายังดวงแข็งอยู่อ่าเดี๋ยวขอกลับมาก่อนทุกคนไอจานจอนสันแต่ว่าจอนสันไปกลางแล้วจังหวะนี่เอาเสียดลงมาซอยทีมเฮาท่านหรือบอลทุกคนสลับอ่าสร้างเออทุกคนเปอาไม้ของเขาคือสร้างเออทุกคนเปวาร์เป็นตัวที่ว่าบานแต่ว่าจจเเลีียนนขาามังวะ จังหวะนี้จ pues, ูเลียนเขาไปเอาสก็บจูเลียนเลยบอเพื่อนจัดเลยเพื่อนจูเลียนเอาออกมาจังหวะนี้วาสิกดบอถือทุกคนเนาะมันอย่าเกินไปลีแต่ว่ามาจังหวะนจูเลียนแลนเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหปล่อยกงจากส่ตัดเขาไปลํำใสออนเดียบลอยเลยทุกคนเอาเบนหนึ่งบริเวณยังเลยแต่ว่ามาจังหวะนี้จูเลียนกัเก็บซองอีบอเลยว่าแมงโคแท่นทุกคนสลับจูเลียนผู้นี้บริรรมดาเลยแบบแฮงเป็นแฮงเลยแต่ว่าเข้ามาจังหวะนี้จอนสันโอ้โหต่ำก็บอถือทุกคน เกมนี้นาจะเรียบร้อยนาจะโดนตุยเป็นแน่นอนทุกคนโอ้โหเข้าก็ไดชิเคิวไปทุกคนบ่มีการส่วนอบ่มีส่วนหววในการขาจากตัวเลยเออถือว่าชิเอ่าสวยสีทุกคนเออทุยใต้สีทุกคนเนาสวยบริสวยจ้าตัวเลยบรสยิสวย,สวย,สวยทีมขาจ้กตัวเลยเอาหนาจะยังบ่ทันจบทุกคนยังมีโอกาสได้มาแก่ตัวอยู่เอาจังหวะนี้ทีมเขากันกนาจะเอาเต่าหรือว่าอาหลอดเอออาหลอดหรือเอาเต่ามาจังหวะนี้วา่วาจะได ว่าจะได้อากาศหืมค่าแต่ว่าเจ้ามีปีกขนซื้อนะแตาบูมี่นี่นาจะจัดจะมั่นแน่นอนแต่ว่ามาจังหวะนี้บอกที่มาให้เขามานี่จังหวะนี้ทุกคนเขามาว่าจิกดอันตีก็กดบอได้เลยเดียบรอยเลยทุกคนหนาเสียได้ไปแต่กดอันตีได้นี่นาจะได้คิวไปบอลไลก็ตัวหนึ่งทุกคนแต่ว่าสุดทายแล้วจังหวะนี้จอนสันจอนสันเปิดไฟโคมใส่โอ้โหบอตายจากตัวเลยจังหวะนี้จูเลียนเขามาจูเลียนเขามาจังหวะนี้หึหลอดยังหลอดมาได้เยอะ แต่ว่าจังหวะนี้ปลอมเฮาสซีหลอดหรือบอบอหูทุกคนแต่ว่านักยิงเฮานี่ขึ้นไปอยู่เล่นทิงทุกคนมัยอมลงมาเลยบูว่าเห็ดยังทุกคนจะสลับนักยิงเฮานี่โอ้โหบอกให้ถอยกับบอทอยแต่ว่าเล่าๆนี่มาจอบปลอมอยู่เอ้าจังหวะนี้หลอดพายโค้งขึ้นขามก็ลงมาแล้วแต่ว่านักยิงเฮานี่บูหัวยืดเอ้ยยังยจเทิงอ่ะมัลงมาลุ้มซัมจังหวะนี้นักยิงเฮาโอ้ยเนาะนาจะบปทันแล้วเพื่อนดีกับมาแต่ว่าจังหวะนี้หลอดต่อมาแล้วเดี๋ยวโคตรโคตรอันตีเขาไปเลยบัวจังวานี่ สุดท้ายแล้วจะแผ่ไปขี่เก่าเลยทุคนรับที่ว่าเป็นพายโกดินขามที่ว่ามาโจบเผาถึงบาทเลยเดี๋ยวเหรอเเนานะเอาทุกคนสหรับคลิปนี้ทุกคนกิบโบเรมิยังไล่ทุกคนสหรับคลิปแบกซ้าวทุกคนนะเนาะแบกลงโบเรแบกขึ้นแล้วก็เนาะแบกซ้าวลง โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนเนาะอ่าพอกันในคลิปหน้าทุกคนเนาะหวังว่าสิมีอีพีต่อไปอ่ามีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเจออ่ามาพอกับอีพีทุกคนที่ว่าได้มาับชมร่วมกันทุกคนเนาะเอาเป็นว่าทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าเป็นกำลังใจซัพพอร์ตให้เบ็นตันในคลิปต่อไปในทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อ่าก็ถือว่าทีมเฮากัน กับแบกอยู่แหละเออแต่ว่าแบกบอสนะโอ้โหทุกคนน่าสลับลินกับผู้สาวทุกคนเอาบอกเลยว่าพอดีนี่หึงงามบาดใจเลยทุกคนเอาเป็นตาหักตาแพงอะไรเอ้าทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผู้สาเลยเด้อผมเป็นกดไลค์ให้เบนวันหนึ่งเด้อขีดเสว่าคลิปนี้เป็นคลิปผู้สาวซะอ่ากดไลค์ให้เราแน่ทุกคนเอาไปกำลังใจต่อไปทุกคนเอาเอาเป็นว่าอ่าบอกันอีพีหนาทุกคนสลับอีพีนี่ไปบายทุกคนขอขอบใจ